16 สัทธิกูตเปตวัตถุ เรื่องเปรตถูกค้อนต่อยศีรษะ วันหนึ่งพระมหาโมคคลานะเถระ ลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นเปรตตนหนึ่งจึงซักถามด้วยคาถาว่า 806 เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือจึงวิ่งไปมาเหมือนเนื้อที่วิ่งพล่าน ท่านคงทำกรรมไว้โดยไม่ต้องสงสัย จะมาร้องครวญครางอื้ออึงไปทำไมเล่า เปรตนั้นตอบว่า 807 พระคุณเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้าเกิดเป็นเปรตในยมโลก ได้รับความลำบากเพราะทำกรรมไว้ จึงต้องจากโลกนี้ไปยังเปตโลก 808 ค้อนเหล็กจำนวน 60,000 ลูก ตกมาที่กระหม่อมศีรษะของข้าพเจ้า พระเถระถามว่า 809 ท่านได้ทำกรรมชั่วทางกายวาจาอะไรไว้หรือ เพราะผลกรรมอะไรท่านจึงต้องได้รับทุกข์เช่นนี้ 810 อันหนึ่งค้อนเหล็กจำนวน 60,000 ลูก ตกมาตีกระหม่อมศีรษะของท่าน เพราะผลกรรมอะไร เปรตนั้นตอบว่า 811 ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนามว่าสุเนตร อบรมอินทรีย์แล้ว ผู้ไม่เกิดความกลัวแต่ที่ไหน นั่งเข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ 812 ข้าพเจ้าได้ดีดก้อนกรวดทำลายกระหม่อมของท่าน เพราะผลกรรมนั้นข้าพเจ้าจึงต้องได้รับทุกข์เช่นนี้ 813 ค้อนเหล็กจำนวน 60,000 ลูก ตกมาตีกระหม่อมศีรษะของข้าพเจ้า พระเถระกล่าวว่า 814 บุรุษชั่วเพราะความสาสมแก่เหตุของท่าน ค้อนเหล็กจำนวน 60,000 ลูกจึงตกมาตีกระหม่อมศีรษะของท่าน ลัทธิกุตเปตวัตถุที่ 16 จบ